ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะฮะวันนี้ก็จะมาอยู่กับเด็ก BLS หรือ Black Ruler Soldier นะฮะ skill ที่ใช้ก็จะเป็น Soul of Light and Darkness ก็คือเริ่มเกมมาก็ สามารถเสกการ์ดพวกนี้ลงมาในหลุมได้นะก็คือ Black Magician Gaia Feed ทั้งสองร่างนะฮะขาวดำแล้วก็ Mystical Elf Kuriboh แล้วก็ Sophia Kuriboh แล้วก็เวทที่สำคัญของเรานะฮะ Super Soldier Ritual นะ Gaia Fierce Knight แล้วก็ สามารถ add อันนี้เข้าไปใน deck ได้นะ ใบแรกที่มาแนะนำก็เป็นจากบล็อกนี้เลย World of Valiant นะ ก็คือ Legendary Swordman นะ skill ของมันบอกว่า ถ้าการ์ดใบนี้ ถูกอัญเชิญ จาก Chaos Form หรือ Super Soldier Ritual นะ ในช่วง Draw Phase สามารถแสดงการ์ดนี้แล้วก็ add การ์ด Ritual หนึ่งใบขึ้นมือนะ การ์ดเวท Ritual หนึ่งใบขึ้นมือ ก็เมื่อมันโจมตีนะฮะ ก็ ทำลาย normal monster สามารถ นำการ์ดของอีกฝ่ายทุกใบบนบอร์ดเนี่ยกลับไปใน deck ได้ แล้วก็ Black Soldier Soldier Super Soldier นะ ก็คือเมื่อมันตายสามารถขุด ตัวนี้ขึ้นมาได้นะ พวก Fierce Knight ทั้งหลาย คือขุดใบนี้หรือใบนี้ก็ได้นะ ก็อันนี้ใส่มาเป็น Monster Ritual ก็ Black Soldier Envoy of the Beginning นะ อัญเชิญโดยการ move monster ธาตุแสงและธาตุมืด จากสุสานนะ เอฟเฟกต์เทอละครั้ง เลือก monster อีกฝ่าย ที่อยู่บน field ใบการ์ดใบนั้น แต่มันจะไม่สามารถตีได้นะก็เอฟเฟกต์ถัดมาก็คือ ถ้าการมีทำลาย monster อีกฝ่ายได้ จากการ battle หลังจากคำนวณ damage นะสามารถโจมตีอีกรอบนะ การ์ดเวทสามัญนะ Book of Moon นะ จับ monster อีกฝ่ายคว่ำนั่นเอง Cosmic Cyclone นะมายิงแผงหลังนะ Chaos Form เอามาอัญเชิญต่อเนื่อง สามารถอัญเชิญต่อเนื่องจากการ์ดเวทอันนั้นได้ฮะ ก็คืออัญเชิญ monster Ritual นั่นเองแล้วก็กับดัก เอาไว้จับ monster อีกฝ่ายหนึ่งใบอะ move จากเกมโดยการทิ้งมือเราหนึ่งใบฮะแล้วก็ turn ละครั้งฮะสามารถเชิญแบบพิเศษมันถ้าเกิด activate การ์ดกับดักใบอื่นได้ฮะ แล้วก็ Magic Cylinder ฮะ เอามาหยุดการโจมตีแล้วก็ทำ damage อีกฝ่ายตามพลังครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีฮะ Warning Point เอามาขัดอีกฝ่ายไม่ให้อัญเชิญ monster ต่อได้ หรือโจมตีฮะ แล้วก็แคนาเดียมาจับอีกฝ่ายคว่ำฮะแล้วก็อีก skill นึงก็คือ เอามาขัดอีกฝ่ายนั่นแหละ แล้วก็ Wall of Disruption นะเอามาลดพลังโจมตีอีกฝ่ายเมื่อโจมตีมาลดพลังโจมตี 800 ตามจำนวน monster อีกฝ่ายที่ควบคุมอยู่อะ ส่วน อันนี้ก็ใส่ประดับไปเฉยๆไม่มีอะไร เรามาดู replay กันเลยฮะ replay ก่อนนะฮะ skill ทำงานฮะเสกการ์ดต่างๆขึ้นลงในหลุมฮะ ใช้เอฟเฟกต์เลยฮะ move monster ธาตุแสงและธาตุมืดนะ เชิญพิเศษ ก็กด skill ครับ ท่านเชิญแบบพิเศษ monster Ritual ที่เป็น Buster Soldier หรืออะไรก็ได้ครับที่เป็น Buster Ruler Soldier สามารถ search การ์ด monster วิธีกรรมขึ้นมือได้ เป็น skill ที่ลืมบอกไปตอนนั้นนะ ตอนแนะนำเด็ก เราเจอกับออคัสละ ทำการยิงแทงหลังแล้วแทงหลังแล้วคือใส่ <laughs> Cosmic Cyclone นั่นเอง อันเชิญเป็น เชิญลิงต่อเลยฮะ เชิญออกมาเป็นกาลาเทีย
よーし、モンスターをエクシーズ召喚。
กาลาเทียนเชิญอีกรอบฮะ เชิญเป็น ดิกิเสือเอฟเฟกต์ดิกิเสือ ส่ง monster ที่หงายหน้าของเราหนึ่งใบบนสนามนะลงสุสานนะ ส่งการ์ดอะไรก็ได้นะ หนึ่งใบบนสนามลง drop zone ไปเลยนะแบบงงๆ
絶好調なんだから。ターンエンド。
ถึงแล้วครับโจการครับ เลือกที่ไม่จั่วนะครับก็คือ search การ์ดขึ้นมาแทน move monster สองใบฮะถ้าแสงธาตุมืด จากสุสานนอกเกมไหม move เอลกับคูริโบ แล้วก็กด skill ครับเอาการ์ด ที่อยู่นอกเกมกลับมา แล้ว search monster ritual จากใน deck ขึ้นมือหนึ่งใบ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำ skill เต็มๆอีกทีตอน รีวิว PVP แล้วกันนะ กด skill ครับ move ออกไปเลยฮะ ดิกิสึ
手加減
โจมตีโดยตรงเลยฮะเข้าไป 3,000 นะ
見てなさいよ。ここから逆転しちゃうんだから。私のターン、ドロー。モンスター効果発動。よーし、モンスターを特殊召喚。バトルなんだから行くわよ。モンスター
เขาก็ฆ่าตัวตายไปเลยครับ ไปต่อไม่ได้นะ รีเพย์ที่2ฮะ เริ่มคนแรก Soul of Light and Darkness นะ เตะการลงหลุมฮะ เจอกับเด็กบัวไอนะ skill Dimension ด้วย กด skill การเวทมนต์นะ สุสานนะ move ท่าแสงท่ามืดแล้วกันเชิญพิเศษ monster ritual พิธีกรรมจากบนมือฮะ เชนโนเดอร์บัตเตอร์โซเดอร์ฮะ เชนโยเอสลงไปฮะก็เก็บหลุมฮะ เก็บนอกเกมกับหลุมแล้วก็แอดมอนเตอร์แบ็กดูเลอร์โซเดอร์จากในเด็กขึ้นมือ เจอการสั่นใบแล้วจบเธอแล้ว อีกฝ่ายกดสกิลครับโชว์บูไอ ส่ง2ใบจากบนมือและเด็กลงสุสานฮะแล้วก็ขุดบูไอ จากสุสานขึ้นมา ขุดเป็น จีไอฮะ ตอนเช่นปกติฮะ บูไอออกจากดื้อๆจากบนมือนะ เสิร์ชดีฟไอไว้ดากอนขึ้นมือ ทำการเชิญโดยพิเศษแล้ว ทำการใบสกิลแล้วครับ เอายิงแผงหลังเลยฮะ โอ้เขามีรีดับชั่นเหมือนกันนะ ยิงบอกเลยนะ เสิร์ชเอฟเฟกต์เวลเลอร์จากในเด็กขึ้นมือ เชิญซิงโคร อ๋อเป็นบวยสปิริตนะ เราทำการรีมูฟฮะแต่เขาใช้เอฟเฟกต์เลอร์ขัดไปได้ฮะ ตอนเชิญมาเป็น ซิลเวอร์ บวยซิลเวอร์ ยิงใบกลางเอาไว้นะ แล้วก็เปิดการกับดักทิ้งการมือหนึ่งใบฮะมูฟของเราจากเกมไป จับของความมือนะเพื่อไม่ให้ใช้เอฟเฟกต์ดูต่อ ตีเพื่อความสะใจฮะไม่มีอะไรฮะ โอเคฮะเฟเวอร์เริ่มหมดแล้วฮะเขา search ไข่ขึ้นมือฮะ นี่เราได้โอกาสโจมตีแล้ว ตียัดไปเลยฮะเขาไม่ยอมอัญเชิญ synchro
よし、行くぜ。俺のターン、ドロー。カードをセット。ターンエンドだ。俺のターン、ドローだ。モンスター効果発動。
สกิลของอาซูไอซูเปอร์ดากอนนะชุบ มอนสเตอร์บูไอไวดากอนจากสุสานขึ้นได้ ลงบนสนามอะ เชิญมาใช้การ์ดเมโลดี้ฮะทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบแล้วก็ search บูไอจาก deck ขึ้นมือ ก็ search ใบเดียวนะ ตีมาเลยฮะ แล้วก็เปิด รถพลังเข้าไปเราก็ชนะไปแบบงงๆเหมือนกันนะ นี่ตายด้วยตัวเขาเองนะอันนี้คือเขา misplay นะที่อัญเชิญ monster พลังศูนย์ออกมา เพย์สุดท้ายฮะ เริ่มคนที่สองอะชนะขึ้นแรง ดูว่าชนะไหมอะ skill เดิมครับเสกการ์ดลงหลุมอะ จั่วการ์ดขึ้นมาได้แล้ว What Disruption อะ เจอกับ ยูเวลเนออนอะ เชนเนลคูเกอร์มาจบ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ เชิญพิเศษละ ซูเปอร์โซเลอร์ เก็บหลุมมาแล้วก็ search การ์ด Legendary Swordsman ขึ้นมา ใช้การเล่นมอลละเคียวฟอร์มอะ เอ็นไวอะ เก็บ monster เก็บการ์ดของฝ่ายกลับเข้า deck ฮะ การเชิญโจมตีโดยตรงฮะ จบกันไปไวๆฮะ BLS ก็ถือว่ายัง counter deck อันนี้ได้อยู่นะ เนออส ยังสดหนึ่งตา คือช่วงนี้ดวงไม่ดีนะเกมเนี่ย <laughs> แบบ แพ้รัวๆอยู่แรงนี้แล้วแบบแพ้รัวๆเจอแต่เทงยีไม่ไหวนะ เมื่อไหร่เด็กเทงยีจะโดนแบนที โซไลท์ แอนดักเนนะ เริ่มคนแรกอะ กิวฮะ เล่นมนพิธีกรรมจากสุสานฮะ มูฟมิราเคิลเอลกับ ริโบ ใช้พิเศษลงไปฮะ กดสกิลฮะ เก็บจากสุสานกลับเข้ามา เอาเสิร์ฟเป็น เก็บสามใบกลับเข้าหลุมฮะ จบเทิร์นไปเลยฮะ ทีนี้สเลเยอร์จับบอกเลย โอเคฮะเจอกับ Clock Up Wyvern นะ ทำการลดพลังตัวเองฮะครึ่งหนึ่งเพื่อนเชิญแบบพิเศษโทเค็นนะ ใช้ skill ฮะเปลี่ยนเป็น Stack Revolver ทำการลิงก์ฮะ ลิงก์ไหมล่ะ โอเคฮะเขาฟิวชั่นเลยฮะ ฟิวชั่นเป็นไรฮะ อ๋อเป็นคิเมล่านะ เป็นลิงก์เป็นพ็อกซี่เนเชียนอะ สกิลสแต็กเรเวอร์ ชุบคอกไวเวิร์นขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนเผ่าเป็นมังกรนะ แล้วก็เสก ดีโคท็อกเกอร์ลงสุสาน เป็นสเต็ปที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ฟิวชั่นก่อนเลยแล้วก็เรียกทีหลังอะ อัญเชิญฟิวชั่นอะ เป็นบาเลโลดอะ บาเลโลดทำงานละ ยิงแทงหลังแล้วฮะ ยิงคอนบิกไซโคนไปนะ นี่มูฟบาเลโลดฮะ อยู่เป็นดีโคท็อกเกอร์ จริงเขาทำลายคิเมล่าแล้วแอดเวทมนต์ขึ้นมือไม่ดีหรอ ก็สั่งไว้ตัวเองทิ้งเลยฮะ ใส่ในฟิวชั่นอีกรอบอะ ฟิวชั่น3ใบเลยฮะ ออกมาเป็น ไซเบิร์ดคอกดากอนอะ สกิลไซเบิร์ดฮะ โมท็อปตามที่มูฟอะ แล้วก็บวกพลัง 1,000 อะ โอ้โห 7,500เราไม่ไหวนะเนี่ย อันนี้แตกนะ ตีมาแล้ว เอื้อ ก็จบไปนะเกมนี้ โอ้ my god กดไลค์ให้เลยฮะ ก็จบไปสำหรับเด็ก แบ็ค BLS นะ แล้วขอบคุณที่รับชมจนต้นจนจบครับผมอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะก็ขออภัยเวลาที่ดีด้วยครับผม